สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
พบกับเรานะครับผม 4OFFUN
มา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 
มาเลยคุณแจ๊ด
มาเล่นเนี่ย วู้ฮู้
พอแล้ว
โอเค
วันนี้เรากลับมากับรูปแบบใหม่กับการรีวิวของไม่ใช่ของเราด้วย
ครับผม
อันนี้ของคุณสถุนทอย
คือสถุนไม่ว่าโสโครกลามปามลามกจกกระเปรตนี่มาหมด
กักขระทุเรศเหมือนคุณแจ๊ดนี่ทุเรศมาก
อะไรผมก็ทุเรศหมดนะคุณบอสไม่ดูหนังหน้าตัวเอง แยกไม่ออกด้วยระหว่างคุณหนังหน้าคุณบอสกับหนังกระโปรงผม
กับการรีวิว DX Super Sentai Anison
โอ้โหแล้วคุณบอสสั้นไหม
ผมในกิโลหนึ่ง ตรงหน้ากล่อง
ครับผม
มันจะเป็นรูปไดเรนเจอร์อารมณ์เหมือนกับงานเก่าโอ้โหดูข้างๆก่อนข้างๆนี่จะเป็นอธิบายเกี่ยวกับรายละเอียดต่างๆคุณแจ๊ค
โอ้โห ครับผม
ข้างหลังเนี่ยจะเป็นรูปใหม่เลยอันนี้เป็นไดเรนเลส
ฮะ รีเรนเจอร์
ริวเรนเจอร์กับคิบะเซเรนเจอร์
ครับผมทำไมต้อง
นี่
Stranger ด้วย
เพราะผมเป็นคนฝรั่งเศส
โอเค
อันนี้จะเป็นรายละเอียดต่างๆรูปเก่าไดเรนเรนเจอร์
ผมอยากเอาไม้หน้าสามมาฟาดปาก
ประมาณนี้เลยเรามาแกะกันก่อน คู่มือต่างๆ วิธีที่หนึ่งนะฉีกซองวิธีที่สองนี่คือแกะใส่คุย
โอ้ย โอ้ไอ้คู่มือนี้มันมาได้ไงคุณเก๋
โอเคนี่จะเป็นคู่มือรายละเอียดคุณแจ๊คนี่เห็นไหม
อ่าฮะ ป้าบ
นี่โอ้โห
โอ้ย
เชื่อว่าคนดูหายแน่นอนมุกนี้ ไม่ใช่คุณแจ๊คนี่แปลงร่างโดยการใส่ตัวนี้ไปก่อนใส่ถ่าน
ใส่ฐานเปิด
ไปใส่เปิดแล้วก็
แงะตัวนี้ออกมา
แงะตรงนี้มาแล้วอันนี้จะเป็นรูปกล่องคุณแจ๊คโอ้โหนี่
โอ้ย
คุณจิงจกเยอะหรือไงเลี้ยงตุ๊กแกบ้างก็ดีคุณแจ๊คพอแกไปปั๊บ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 
มันจะมีแถมสาย
ใส่แล้วข้อมือ
ครับผม
ไอ้สายเนี่ยจะแถมมาอยู่3อันนะคุณแจ๊คนี่3อันนี่
มันจะเป็นเหมือนกันหมดเลยนะฮะโอเค
อันนี้เป็นที่เป็นร่างของไดเรนเจอร์
เอาคุณมอสถือ
นะ อันนี้ตัวนี้จะมีที่คั่นถ่านอยู่นะคุณแจ๊คเนี่ยนะเห็นไหมที่คั่นถ่านเราต้องดึงที่คั่นถ่านออกมาก่อนไอ้
ครับ ฮะ
ออกมาแล้วออกมาแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยจะมีสวิตช์ปิดเปิดอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคุณแจ๊คอันนี้คือสวิตช์ปิดเปิดแล้วก็กดไป
ครับผม โอ้โห
โอ้ย
มี โอ้โห
ออร่าเชนเจอร์
มีเสียงออกมาแต่ไม่มีไฟออก
ตัวนี้นะครับ
ฮะ
ตัวนี้อันนี้คือการใส่การแปลงร่างคุณแจ๊ค
ฮะ
วิธีการเล่นง่ายๆมากดูรอบๆก่อนรอบๆนี้จะเป็นที่ใส่กับข้อมืออยู่ตรงนี้นะเนี่ยโดยการบิดมางี้บิดมาปุ๊บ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 แล้วก็ดึงมันออกมา
โอเค ครับผม
ปุ๊บปุ๊บได้เฮ้ยซ่า ซ่า เอารออีกสักรอบหนึ่ง
เป็นเสียงแนะนำตัวเหมือนเดิมแต่ว่าเสียงคอ BGM เนี่ยมันจะเปลี่ยนไป
เดี๋ยวเราลองอีกสักรอบนึงดีกว่าคุณแจ๊ด
เพราะ
จ้า เฮ้ย
เฮ้ย อันนี้เป็นแค่เสียงซาว BGM เฉยๆ
อ๋อ
อ๋อฮะ หลังจากก่อนหน้านี้เนี่ยจะเป็นเสียง
เสียงซาว BGM บวกกับเสียงแปลงร่างโอ้โห
ครับผม
ฮิ ฮิ ฮิฮิฮิ มากันอยู่สองคนแหละโอเคประมาณนี้ดีกว่านะครับอ่ะเรามาลองดูกับคิบะสเรนเจอร์มาดีกว่าคุณแจ๊คครับผม
ครับผม แล้วนี่ฮะมันจะมีที่คั่นฐานนะ ก็ดึงออกไป โอ้โห
เฮนชินอา
โอเค นี่มันก็จะประมาณนี้ฮะเปลี่ยนเป็นแค่สีขาวเท่านั้นเอง
ดูรูปร่างก่อนรูปร่างรูปร่าง
โอเคเอาใหม่
ฮะดูรูปร่างครับเนี่ยสวยงามมากฮะ
ฮะ
เป็นลายสีทองให้เลยนะ
ครับผมแต่คุณมอสนี่ขุดทองว่ะ
โอเคแล้วแต่มึงเลยแล้วกันโอเคอันนี้คือที่ใส่ข้างในครับผมโอ้โหสีทองเหลืองอร่าม
ยอมรับว่าของคิบะเรนเจอร์แม่งสวยว่ะ
งามใช่ไหม
งามจริง
งามอย่างนั้นเลยนะ
แล้วค่อนข้างมีน้ำหนักด้วย มันน่าจะทำมาจากเหล็กนะฮะเนี่ย
ไม่ใช่เหล็กธรรมดาด้วยนี่
เหล็กอะไรฮะ
เหล็กไหล
โอเคฮะไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเล่นกันดีกว่าคุณมอส
ครับผมเอาเลย ซ่า จ้า
นี่เป็นเสียงแปลงร่างฮะ
ครับผมสว่า
โอ้โห
เป็นเสียงคำรามของเสือขาวเพราะว่าเสือดำไม่มีอีกแล้ว
อ๋อ โอ้โห อ่ะต่อไปคุณมอส มีแค่นี้
มีแค่นี้
โอ้โห
โอ้โห
รู้สึกว่าอันนี้
ถือว่าคุ้มมาก
ครับผมแต่ว่าพอซื้อเซตหนึ่งมันได้2อันเลยไง
อ๋อ
โอเค
ก็จบกันแล้วนะครับผมสำหรับการรีวิวซูเปอร์เฮนไตอาริซันของ Dairenger
โอ้โห
ต้องเฮนไตอย่างเดียวนะ
แล้วก็อันนี้สั้นด้วยโอ้
เอ้ย
จะสื่อให้ได้ถ้าชอบคลิปของเราก็อย่าลืมครับกดไลค์กด Subscribe เราด้วย
ครับผม
ถ้าไม่ชอบก็กด dislike แล้วก็บอกว่ารีวิวอะไรก็ไม่รู้เรื่องเลย
มั่วซั่วหมดแปลก็แปลมั่ว เอเจน่าฮี
โอเค แล้วถ้าเกิดอยากติดตามข่าวสารเพิ่มเติมพูดคุยกับเราเนี่ยไปที่
Facebook Fanpage 4 FUN STUDIO ของเรานี่นะครับผมมาคุยกับเราแต่เราก็ไม่ตอบแล้วทำไมมึงถึงไม่ตอบเขา
เพราะว่าผมไม่มีเวลาตอบผมคุยกับทุกคนใน IG ฮะ
โอ้โหตอนนี้ฮอตเหลือเกินนะ
อ่ะฮะ
รูปโปรไฟล์จะเป็นตัวเฮี้ยตัวหนึ่งโอเค
นะครับผม และหน้าผมเป็นเฮียก็จริงนะแต่ว่าเอาหน้าคุณมอสแปะไว้ อ่ะ วันนี้ก็ไม่ฟังละ
ขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้
บ๊ายบายครับผม
บ๊ายบายผมเย้
ปาทิ้ง